สวัสดีครับ มาพบกันแล้วนะครับ ในช่องพายแซมซ่าขันเมืองนะครับ
ครับ วันนี้ปะแป้งกันไปไหนครับ
อ้าวไปเที่ยวทะเลครับ
โอ้เที่ยวทะเล น้องแบนเคยไปเที่ยวทะเลหรือยังครับ
เคยจะไปน้ำจืด
ไปเคยไปแต่น้ำจืด
วันนี้ก็จะไปน้ำจืดเหมือนกัน
โอ้มันเป็นทะเลอะไรครับ
ทะเลน้ำจืด
<laughs> ทะเลน้ำจืดเป็นยังไงทะเลน้ำจืด
อีแม่ยังไม่รู้อีกเหรอ
ไม่รู้ มันเป็นยังไงทะเลน้ำจืด
แล้วก็มันไม่เค็มครับมันไม่เค็ม
มันไม่เค็มโอ้
ครับ
ใครจะพาไปครับไหนมาบอกก่อน โอ้ย
ใครจะพาไปครับ
ใคร
อังตี
น้ำตีใครอีก
แล้วก็พ่อ
โอ้กระเป๋าอะไรครับนั่น
กระเป๋าใส่เสื้อครับ
โอ้ จะไปนั่งดูทะเลใช่ไหมครับ
แล้วก็เล่นเลย
โอ้จะเล่นด้วยก่อนไปต้องทำยังไงครับ ต้องไปโยนหญ้าให้ ช้างก่อน
ไปโยนยากันไป
โยนหญ้าให้วาวากินก่อนไป
ไปเลยมาเลย สับปะรดก็ได้สับปะรดก็ได้นี่
สับปะรดนี่สับปะรดให้น้องวา โอ้ให้แม่น้อย
เดี๋ยวก่อนจะเที่ยวต้องไปโยนอาหารให้ช้างก่อนนะครับ
อ่าเด็กๆอยากไป
เอาไม่ออก
เล่นน้ำนะคะนานๆ
เอาไม่ออกนะแม่
เอาไม่ออกโอ้ปักมือแล้วเอาไม่ออก
อ้าวจับมือ
นี่คือเลยนะครับ ลองได้มาถึงพี่แอ๊กนะครับพี่แอ๊ก
เอ๊ะ
พี่แอ๊กนะครับ
ยังไงเอ็ด
เจ็บมือแล้วโว้ยทำไงจะเล่นน้ำได้ทีนี้
มันก็เล่นได้เหรอ
ไปบอกพี่เต้ยไว้วะ
ไปบอกพี่เต้ยไป
ไปบอกพี่เต้ยไว้แล้ว
อืม
ให้พี่เต้ยดูช้างไง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไปด้วยทางนั้นถ้าพี่เต้ยไม่ดู
ไม่เอาเอาอันนี้ออกให้หน่อย
มัวอะไรปักสับปะรด
อืม
ไปไปบอกพี่เต้ยก่อนไป เดินไปตรงนี้ น้องแบนจะไปบอกพี่เต้ยยังไงอ่ะ
ไปนี่ก็ได้
อ๋อแวนจะวิ่งไปบอกพี่เต้ยนะครับ พี่เต้ยจะดูให้ไหม โอ้พี่เต้ยบอกว่าไม่ดูหรอก อ้าวถ้าพี่เต้ยไม่ดูไม่ได้ไปเด้อ
ขอร้องอ่ะขอร้องอ่ะ
เอามาพูดตรงนี้สิเอา อ้าวน้องแบรนด์จะขอร้องพี่เต้ยได้หรือเปล่า อ้าวบอกพี่เต้ยยังไง
ไป จะซื้ออะไรมาฝากไหมล่ะ
บอกพี่เต้ยยังครับ บอกยัง
ฮะ
พี่ไปดู พี่จะปล่อยทิ้งเลยถ้ามาดิ
นั่น ขอร้องพี่เต้ยวะ
เดี๋ยวซื้อมาให้เลย
<laughs> จะซื้ออะไรมาฝากพี่เต้ย
ลูกชิ้น
โอ้ซื้อลูกชิ้น กี่ไม้ดี
เอาเสาไม้เหรอ
โอ้สองไม้พอ ค่าตัวดูช้างนะครับสองไม้พอ น้องแบรนอยากไปเที่ยวทะเลมากเลยแล้วครับ ไปแล้วครับอยากไปเล่นน้ำนะครับ
เดี๋ยวตกลงยัง
พี่เต้ยยังไม่ได้ตกลงเลยนะนี่นะ เอามาบอกพี่เต้ยให้ขอร้องดีๆเร็วๆโอ้ไม่ได้ไปนะ
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วก็ร้อนด้วย
เอาให้จุ๊บครั้งหนึ่งได้ไป
เร็วเร็ว
เร็วๆลูกๆ เพื่อเพื่อจะได้ไปเล่นน้ำทะเล เอา เอาดูนะครับจะให้พี่เต้ยทำยังไงถึงจะได้ไปนะครับ ไหนไหน ยอมทุกอย่างครับเอา
เนนน้อยอย่างนี้พี่พี่ไม่กล้าจุ่มอ่ะพี่ไม่กล้าจุ่มเนนเลย
อืม
ดูตัดผมสิแล้วโอ้
เอาแล้วจะได้ไป
น้ำพี่เลย
ไปอะไร
ไปกันแล้ว
เออ
โอ้สายยอมมาให้จุ๊บนั่นเอง
เดี๋ยวพี่จะดูช้างให้ เอาเฮ้ย
จุ๊บก็บอกอยู่ เป็นไงเอา
เออ
ได้ไปแล้วใช่ไหมครับ โอ้ยดี เดี๋ยวเรา อ่าเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ให้เด็กๆไปเล่นน้ำนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ ทะเลสาบแล้วนะคะ
ทะเลสาบแล้วนะครับ
ทะเลสาบอะไรทุ่งกุลา
ทุ่งกุลาครับ
หมูเบลนตื่นเต้นมากเลยค่ะ
คนเบียดเพลง
เอ๊ะคนอะไร อ๋อ เยอะแยะเลยนะคะ หมูแบรนด์เราไปแล้วนะครับสะพายกระเป๋าใหญ่ไปแล้ว อืมกว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ
น่าเที่ยวมากเลยนะครับ อยากกินอะไรก็มีกินทุกอย่างนะ
มีอาหารมีแพนั่ง พักผ่อนนะคะช่วงนี้แขกก็จะเยอะพอสมควรนะคะ เราเคยมากันไหมคะ
เคยมาครับแต่เราไม่มีเพนั่งดีก่อนนะครับ
เคยมาแต่แบบว่า คนเยอะนะคะ นี่โอ้
ได้ไง
โอ้ทางโน้นมีเพลงด้วยนะเดี๋ยวเราสักพักเดี๋ยวเราให้ดู ตอนเด็กๆเล่นน้ำกันนะคะ กว้างขวางนะคะนู่น ตอนนี้เราก็ได้แพแล้วนะครับโอ้
อ่าขึ้นมาทางนี้
น่ากลัวไหมครับ
ต้องต้องใส่ชุดก่อน
โอ้ต้องใส่ชุดก่อน
ใส่ชุดอะไรครับ
ชุดชูชีพ
ชุดว่ายน้ำเหรอ
ชูชีพ
เดี๋ยวเราต้องเด็กๆต้องใส่เสื้อชูชีพก่อนนะคะก่อนจะเล่น โอ้มีมีอะไรด้วยคะนี่
นี่ให้
มีสไลเดอร์ด้วยนะคะ
สไลเดอร์นะครับแบบนี้แต่นี่มันทับไปนะครับนี่
หมู โอ้ยทับแหละหมูแบนมันกลัวความสูง แค่นี้มันกล้าสไลเดอร์ไหมนี่
สกาสไลเดอร์ไหมโบ
ก็
กล้า
แล้วถ้าแบบข้างๆเราล่ะ
ฮะ
ถ้าแบบข้างๆเราล่ะ
ได้บรรยากาศมากนะครับ
โอ้บรรยากาศดีมากครับโอ้พี่แอ๊กพี่แอ๊ก
นี่พี่เอกมาเองนะครับพี่เอก
พี่แอ๊กมาอีก เออจะเล่นน้ำไหมวันนี้
ไม่ครับ
อืมแล้วใครจะคุมหมูแบรนด์คุณล่ะคะ
นี่นะครับนู่นครับ
ข้างข้างหลัง
โอ้
นู่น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 โอเค
ไหนโอ้นี่เรามีหนุ่มหล่อมาด้วยแล้วครับ สุดยอดคุณจะเป็นผู้คุมเด็กๆเหรอคะ
วันนี้มาเป็นพี่เลี้ยงเด็ก
โอ้เป็นพี่เลี้ยงเด็กนะคะ
มันโยนที่ลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองทางนี้ก่อน
เราจะลงตรงนี้ก่อนรอเสื้อชูชีพก่อนครับ เดี๋ยวสักพัก
ใครจะเล่นบนบูธไหม ใครเล่นบนบูธไหม
เออ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเราให้เด็กๆเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ แต่งตัวแล้วครับเราได้เสื้อชูชีพแล้วครับ
นะ ลงลงด้วยเวท
วันเดียวนี้
พอแล้วนั่น
เออนั่นดีแล้ว
อ๋อ โอ้ พีวิทย์ไปสำรวจแล้วนะครับ ลึกไหมแค่นั้น
ลึกไหม
ลึกอยู่ เออ
เออเองจะไปได้ไหมไง
อย่าไปลึกเด้อ
ไปแบนลงสไลด์ ลงสไลด์
ไม่เอา
เอ๊ะอะไรละใครจะไปรับมันข้างล่าง
พี่วิทย์ไงพี่วิทย์
ลงไปเลย
จวดคออ่อนอีกเถอะนี่ โอ้โห รอรอพี่วิทย์มารับก่อน
เด็ดมารับไปนู่น ไป
เออ
ไป เอาขาลงไปตรงนี้
เสื้อ อ้าวแล้วเราจะลงแล้วนะคะ
เออเนี่ย
เสื้อชูชีพรู้สึกจะตัวใหญ่กว่าคนนะ ไหนครับแลน แลนครับ
อ่า
สนุกไหมไหนหันมานี่ ตกไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> ฝั่งนี้น้ำจะตื้นหน่อยนะคะ
ดูเมื่อกี้ทางนู้นให้วิทย์ไปรับไอ้นี่ไปรับนู่น
เออรับไปทางนู้น
ตรงนี้ไม่ได้หรอก
ทางนี้มันลึกอยู่ ขาไม่ถึงอ่ะ ส่งมันไปโน่นเองเออ ขึ้นไปแถวหาดงาเออ อย่าลงมาเด้อ
เนี่ยมานั่งตรงนี้เดี๋ยวลุงจับมือด้วยมานี่
มานั่งตรงนี้ลุงจับมือ
นี่นี่มานั่งตรงนี้เลย
อ่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาเยอะแล้วนะคะเพราะว่า
นั่งนี่ เฮ้ย
ใกล้จะเที่ยง
นั่งลงนั่งลง
อ่าบ๊ายบาย
เออเอา
โอ้
เอาเวทมารับมันเร็ว
อาบตวงแล้วเท่าไหร่
ว่าคำพันในตัวไหม ไป
ครับ ไงอย่าลงมาลึก
ไปลง นั่งลงปึ๊บ
ไปหาพี่แบรนด์ทางนู้น เสนุกสนุกนะครับสนุก อ่าส่งเด็กๆไป ทางน้ำตื้นนะคะ ครับ อยากได้ไหน โอ้อยากได้ลูกบอลนุ่นเจ้าอันนั้นเขาเอามาจากบ้านลูก
ห่วงยาง
เฮ้ยต้องเอาห่วงยาง
อันนั้นก็ถือมาจากบ้านโดมใช่บ่
โอ้
อ่า โอ้ยเด็กๆเล่นสนุกไปนะ อ๋อ อ่าฝากช่องหน่อยพ่อ
ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องพลายแซมสันคนเมืองนะครับ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ อ่าแล้วก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
โอ้ นั่นนั่นมันลงมาทำไม สวัสดีค่ะ
เขาต้องใส่ชูชีพ